ต่อมาฐานนิยม สี ฐานนิยม หรือเราจะเรียกว่าโหมด ฐานนิยมเนี่ย แค่คำว่านิยมก็คือ นิยมคืออะไร คือคนส่วนมาก มากที่สุด ซ้ำมากที่สุด ฐานนิยมจำไว้คำเดียวเลยคือ ซ้ำมากที่สุด คำนี้สำคัญเลย keyword มัธยฐานคืออะไรนะ คือค่าตรงกลาง ฐานนิยมคืออะไรนะ คือค่าที่ซ้ำมากที่สุด จำแค่นี้ สั้นๆ ซึ่ง โอเค ต่อมา ฐานนิยม ตึ๊ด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  จะแตกต่างจากค่ากลางสองประเภทที่ผ่านมา เพราะถึงแม้ว่าโหมดจะเป็นตัวแทนไม่ค่อยดีแต่เราสามารถ ก็คือ ฐานนิยมสามารถหาได้ทั้งเชิงเนี่ย หาได้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ คือยังไง เชิงปริมาณคือตัวเลขที่เราคำนวณได้ใช่ไหม อย่างเช่น หนึ่ง สอง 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 สาม สี่ ฐานนิยมคืออะไร คือสองไง เพราะสองซ้ำมากที่สุด เอ้า วงไม่หมด สองซ้ำมากที่สุด ฐานนิยมคือสอง อันนี้คือข้อมูลเชิงปริมาณ แล้วถ้าเชิงคุณภาพล่ะ ก็อย่างเช่นกรุ๊ปเลือด มีสิบคน ห้าคน A ไปแล้ว อีกที่เหลือก็ B O A B B O ฐานนิยมของกรุ๊ปเลือดอันนี้คืออะไร ก็คือ A คนที่มี A มีตั้งห้าคน ก็คือซ้ำมากที่สุด เราสามารถใช้ฐานนิยมได้ทั้งเป็นตัวเลขแล้วก็ไม่เป็นตัวเลขเลย แต่ว่าฐานนิยมอ่ะ มันจะ เป็นค่ากลางที่แบบคนไม่ค่อยใช้กัน แล้วก็ใช้ไม่ค่อยดี เพราะแบบ สมมติมีตัวเลขมีพันตัว ไม่ซ้ำเลยตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งพัน แค่นี้ก็คือไม่มีค่ากลางแล้ว มันก็เลยแบบ เป็นค่ากลางที่ไม่ค่อยใช้กัน แต่ก็ต้องเรียน <laughs> ต่อมา เช่นเดียวกับการหาค่าเฉลี่ยในบางกรณีข้างบน อันนี้ก็คือแค่บอกว่า ฐานนิยมนะ ก็แบ่งเป็นสองอย่างเหมือนกัน ก็คือไม่แจกแจงความถี่กับแจกแจงความถี่ อ่ามาดูถ้าไม่แจกแจงความถี่คืออะไร ข้อมูลตัวเลขเรียงๆกันนั่นแหละ อ่าจดเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสามแปดห้าอืม เออแต่พี่จะบอกว่า เราต้องนำข้อมูลมาเขียนเรียงกันก่อนโอเค นำข้อมูลมาเขียนเรียง แปดเก้าสิบ ฐานนิยมข้อนี้คืออะไรตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดมีอะไรซ้ำกันล่ะก็นี่ไงสามเพราะฉะนั้น ฐานนิยมข้อนี้ก็คือสามตอบแค่นี้เลย วิธีพี่เขียนเป็นข้อๆให้คือหนึ่ง เรียงข้อมูล สองเรียงข้อมูลเสร็จปุ๊บดู ดูแล้วไงดูแล้วก็ตอบเลยจ้า ต้องเลยจ้าด้วยนะ เพราะว่ามั่นใจมาก อืม เรียงข้อมูลเสร็จปุ๊บตอบได้เลย เพราะว่ามันจะทำให้ดูง่ายขึ้น ถ้ามันเรียงแบบหนึ่ง สอง สาม เก้า สาม หก สาม อย่างเงี้ย มันก็แบบโอ้ยตัวไหนซ้ำกันมากที่สุดดูยาก ทำง่ายๆคือเอามาเรียงข้อมูลก่อน แล้วก็ดูดูแล้วตอบเลย เนี่ยแหละ ต่อมา อ๋อ อีกฝั่งยังไม่สอน มาดูตัวอย่างกันก่อน ตัวอย่างที่ ที่เท่าไหร่ดี ที่สี่ป่ะ สี่ อันนี้มองไม่ค่อยเห็น ตัวอย่างที่สี่ สี่หรือเปล่า ไม่รู้ จงหาฐานนิยมของข้อมูลต่อไปนี้ อันนี้โจทย์ใจดี เพราะว่าเขาเรียงข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ แล้วตัวไหนซ้ำมากที่สุดล่ะ เรามาดู หนึ่งมีกี่ตัว หนึ่งมีสามตัว สองมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สองมีสี่ตัว สามมีสองตัว สี่มีสี่ตัว ห้ามีสามตัว นี่ไง ข้อมูลอะไรซ้ำมากที่สุด สองมีสี่ตัว โอ๊ย ไม่เอา ใช้ไฮไลท์ดีกว่า สี่ก็มีสี่ตัว เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ ฐานนิยมของข้อนี้ตอบเลยคือ สองกับสี่ เราสามารถตอบสองตัวได้ แต่ว่าได้แค่สองตัวเท่านั้นนะ ถ้ามันซ้ำกันมากกว่าสามตัว ก็คือตอบว่าไม่มีฐานนิยม เป็นยังไงอย่างนี้ หนึ่ง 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 สอง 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 สาม สาม สี่ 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 ห้า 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 หก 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 นี่ไง มีซ้ำกันอะไรบ้าง สอง สี่ตัว สี่ สี่ตัว หก สี่ตัว มีสามเลข เราจะไม่ตอบว่ามีฐาน เอ่อ เราจะไม่ตอบว่าฐานนิยมคือ สอง สี่ หก ไม่ตอบ เราจะตอบ ไม่ตอบ อืม เราจะตอบว่าโหมดข้อนี้ไม่มี อันนี้คือคำตอบที่ถูก ไม่มีฐานนิยม ซ้ำกันได้มากที่สุดแค่สองตัว ซ้ำมากที่สุด ซ้ำมากที่สุด ซ้ำมากที่สุดได้สองตัว เอ่อ คำพูดพี่อาจจะงงๆนะพี่ภาษาไทยไม่ค่อยแตกฉานเท่าไหร่ ต่อมา ต่อมาคือ อ๋อ โจทย์ เรามาเรียงแบบที่เป็นตารางบ้าง แบบแจกแจงความถี่ อ่ะ วาดตารางทุกครั้ง จะได้จำได้ แจกแจงความถี่คือตาราง ตาราง ตาราง จำไว้ ทำไมพี่เขียนว่าเป็นช่วงๆ คือจะเขียนว่าจำว่าเป็นตารางหรือเป็นช่วงก็ได้ เพราะว่าตารางอ่ะ ข้อมูลมันก็จะเป็นช่วงใช่ไหม คะแนนหนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ จำว่าเป็นช่วงหรือเป็นตารางก็ได้ โอเค ต่อมา หลักการหา ข้อที่หนึ่งเลยแม่สี่มาจากไหนต้องเป็นสองสิ ข้อที่หนึ่งคือโหมดจะอยู่ในชั้นที่มีความถี่มากที่สุด อย่างเช่นอะไรนี่ไง สมมติตารางเล็กไป ตารางให้มาเหมือนเดิมเลย คะแนนสอบ นักเรียนจำนวนจำนวนนรย่อแล้วย่ออีกจำนวนนักเรียนที่สอบได้ หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบพี่ว่าเห็นตัวอย่างเนี้ยทั้งเรื่องแน่เลยจำได้แค่นี้ จำนวนนักเรียนที่สอบได้คะแนนหนึ่งถึงสิบเอาสักห้าคน สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอาสักสิบคน อ่ะ เราจะดูว่าโหมดอยู่ในชั้นที่มีความถี่มากที่สุดเพราะฉะนั้นโหมดอยู่ในชั้นที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แค่นี้เราจะรู้แล้วว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า สมมติลองนึกภาพตามนะว่าในคนที่สอบได้หนึ่งถึงสิบคะแนนอะมีแค่ห้าคนเพราะฉะนั้นโอกาสซ้ำซ้ำได้มากสุดสมมติทุกคนได้คะแนนห้าคะแนน ก็คือมีซ้ำห้าคนฐานนิยมคือห้าใช่ไหมไม่ใช่ มาดูต่อคะแนนที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบมีความถี่สิบคนแสดงว่าสิบเอ็ดถึงยี่สิบคะแนนอะมีคนได้ตั้งสิบคนอาจจะมีคนได้คะแนนสิบห้าคะแนนทั้งสิบคนเลยก็ได้เพราะฉะนั้นฐานนิยมต้องอยู่ในชั้นที่มีความถี่มากที่สุด โอเค ต่อมาเมื่อกี้สูตรของมัธยฐานไปแล้วต่อมาเราต้องมาจำสูตรของฐานนิยมแต่พี่จะบอกว่า ชีตเอ่อตรงนี้พิมพ์ผิด อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนสูตรให้ใหม่เลย สูตรของฐานนิยมคือโหมด เท่ากับ L มาอีกแล้ว L บวก I ดี หนึ่งส่วนด้วย ดี หนึ่งบวก ดี สอง อันนี้คือสูตรฐานนิยมที่เราต้องจำเหมือนกับมัธยฐานไหม เหมือนแค่ L อะ เหมือนแค่ L ที่เหลือก็ไม่เหมือนแล้วโอเคก็คือต้องจำเพิ่มไปอีกสูตรหนึ่ง L คืออะไร L คือขอบล่างของชั้นที่โหมดอยู่เหมือนเดิมแหละต่อมา I ก็คือความกว้างเหมือนเดิมความกว้าง L คือขอบล่างที่โหมดอยู่นะ ดี หนึ่ง คืออะไร ดี หนึ่ง คือผลต่างความถี่ระหว่างชั้นที่โหมดอยู่กับชั้นที่ติดกันที่น้อยกว่า งงเลยสิต่อมา ดี สอง คืออะไรผลต่างของความถี่ระหว่างชั้นที่โหมดอยู่กับชั้นที่ติดกันที่มากกว่าภาษาอะไรพอเป็นคำพูดแล้วมันจะงงอ่ะพี่ยกตัวอย่าง ตารางอีกแล้วเหรอ ตารางนี้อีกแล้ว อ่ะพี่ไม่เขียนหัวข้อแล้วนะหนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสมมติความถี่ห้าสิบ สิบห้า ไม่สิห้าสิบแล้วก็ห้า โหมดอยู่ชั้นไหนโหมดอยู่ชั้นที่ความถี่เยอะสุดคือชั้นตรงกลาง แล้ว ดี หนึ่ง กับ ดี สอง คืออะไร ดี หนึ่ง คือผลต่างความถี่ระหว่างชั้นนี้ชั้นที่โหมดอยู่ลบกับชั้นข้างบน ก็คือสิบลบห้า ได้ห้า อันนี้คือ ดี หนึ่ง แล้ว ดี สอง คืออะไร ดี สอง คือเอาชั้นที่มากที่สุด ชั้นที่โหมดอยู่อะก็คือชั้นสิบลบกับชั้นข้างล่างก็คือสิบลบห้า เท่ากับห้า อันนี้แหละคือ ดี หนึ่ง ดี สอง พอเป็นคำพูดคือผลต่างความถี่ระหว่างชั้นที่โหมดอยู่กับชั้นที่น้อยกว่าก็คือชั้นที่น้อยกว่าคือชั้นข้างบนชั้นที่มากกว่าคือชั้นข้างล่าง ดี หนึ่ง คือเอา ความถี่ชั้นที่โหมดอยู่ลบชั้นข้างบน ดี สอง คือชั้นที่โหมดอยู่ลบชั้นข้างล่างแค่นี้เลย ดี หนึ่ง ดี สอง โอเคเรามาดูลองมาดูโจทย์เผื่อจะเข้าใจง่ายขึ้น อย่างแรกที่พี่บอกเลยคือหาว่าโหมดอยู่ชั้นไหน หนึ่ง โหมด อยู่ โหมดโอ้โหพิมพ์เขียนภาษาไทยได้ไงเนี่ย โหมด อยู่ชั้น ที่ F มากสุด ชั้นไหนความถี่มากสุดเห็นชัดๆเลย ชั้นนี้หกถึงเก้า เพราะความถี่คือสิบมากที่สุดแล้วอันอื่นคือความถี่สี่หมดเลย ต่อมาแทนสูตรได้เลยโหมดไม่ต้องหาตำแหน่งเหมือนมัธยฐานสูตรคืออะไร อ่ะตรงนี้ก็พิมพ์ผิด สูตรคือ L โหมด เท่ากับ L บวก I ดี หนึ่ง ส่วนด้วย ดี หนึ่ง บวก ดี สอง อ่ะเรามาหาทีละตัว L ขอบล่าง หาได้จากอะไรชั้นที่โหมดอยู่นี่ไง เอาสองตัวนี้ลบกัน ถ้าเป็นสูตรคือ min ลบ max ชั้นก่อนหน้าหารด้วยสอง คือหกลบห้าหารด้วยสอง ได้ ศูนย์จุดห้า ต่อมา แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะ ทึกทึกทึก ทำไม ศูนย์จุดห้า ที่ไหนล่ะพี่ต้องเป็น <laughs> ต้องเป็น ห้าจุดห้า หรือเปล่า ใช่ นี่ไง มันไม่ใช่ลบไงมันคือบวก เออ ถูกต้องแล้ว ห้าจุดห้า ก็แทน ห้าจุดห้า ต่อมา I คือความกว้างความกว้างหาได้จาก นี่ไง หกลบสองความกว้างคือสี่ เก้าลบห้าก็ได้สี่เพราะฉะนั้นความกว้างคือสี่ ความกว้างคือสี่โอเค อันนี้ทำไมมันงงๆจังไม่เป็นไร ต่อมาหา ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง คือ เอาชั้นที่มากที่สุดลบชั้นข้างบน สิบลบสี่ได้หกเพราะฉะนั้น ดี หนึ่ง ก็คือหก ต่อมา ดี สอง คือชั้นที่มากที่สุดลบชั้นข้างล่าง สิบลบสี่เหมือนกันได้หกเหมือนกันเพราะฉะนั้น ดี สอง ก็คือหก เรารู้ตัวแปรทุกตัวแล้วเอามาแทนในสูตร ใหญ่ไป L ตัวแรกขอบล่างคือ ห้าจุดห้า บวกกับ I I คือสี่ นี่ไงสี่คูณกับ ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง คือหก ส่วนด้วย ดี หนึ่ง บวก ดี สอง ก็คือหกบวกหกพอคิดคำนวณตึ๊ดๆเสร็จก็จะได้คำตอบคือ เจ็ดจุดห้า เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ เจ็ดจุดห้า คือตัวเลขที่ซ้ำกันมากที่สุด แค่นี้เลยคำตอบ ประเด็นคือจำสูตรให้ได้ตืดนี่แหละ มัธยฐานมีแค่นี้ เราก็จบค่ามัธยฐานเออมัธยฐานฐานนิยม D ติดลบได้ไหมที่ D ติดลบไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่า D เราเอา เลขที่มากที่สุด เพราะว่าความถี่ชั้นเนี้ยมากที่สุด เราไปลบกับชั้นบนชั้นล่าง ไม่มีทางที่ชั้นอื่นจะมากกว่า D เพราะว่า เรา โฟกัสแล้วว่าฐานนิยมจะอยู่ชั้นที่ความถี่มากสุด เพราะฉะนั้นไม่มีชั้นไหนที่ความถี่จะมากกว่า D ได้แล้ว จะไม่มีความถี่ไหนจะมากกว่าชั้นนี้ได้แล้ว D เลยไม่มีทางติดลบ อ่าฮะ ตอนนี้เราก็ แล้วถ้ามีชั้นความถี่เท่ากันสองชั้นล่ะคะ ใช่ คือบางตำราจะบอกว่าไม่มีฐานนิยมเลย ที่พี่เรียนมาก็จะตอบได้เลยว่าไม่มีฐานนิยมถ้าความถี่เท่ากัน อืม จดไว้ไหม ความถี่ มากสุด เท่ากัน สองชั้น เท่ากับ no mode ไม่มีฐานนิยม no ฐานนิยม แค่นี้